สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะเอาเจอกันอีกครั้งนะคะในวันที่สามนะคะเอา เอาวันนี้นะคะในส่วนของเสริมประสบการณ์สาระที่สามนะคะธรรมชาติรอบตัวหน่วยมนุษย์สร้างสรรค์วันนี้เราจะเรียนเรื่องเครื่องสาธารณูปโภคนะคะลูกเปิดหน้าที่แปดเลยค่ะ เครื่องสาธารณูปโภคก็คือการบริการ สาธารณะที่จัดทำขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกเพื่อประโยชน์ให้แก่ประชาชนนะคะต่อการดำเนินชีวิตในแต่ละวันอย่างเช่น การไฟฟ้าการไฟฟ้าเนี่ยก็ เป็นระบบการผลิต และจ่ายไฟฟ้าไปยังหมู่บ้านหรือว่าตามสถานที่ต่างๆนะคะ และก็จะทำให้หมู่บ้านหรือสถานที่นั้นมีแสงสว่างแล้วก็มีไฟฟ้าใช้กันอย่างเพียงพอนะคะต่อไป การประปาการประปาก็คืออะไรเอ่ยระบบการส่งน้ำนะคะระบบการส่งน้ำเนี่ยเป็นการจัดหาและทำให้มีน้ำสะอาดใช้นะคะสำหรับอุปโภคและ บริโภคนะคะ และในชุมชนต่างๆเนี่ยก็จะมีน้ำที่สะอาด ไว้อุปโภคและบริโภคนะคะต่อไป บริการ ทางโทรศัพท์ก็เป็นการติดต่อสื่อสาร ที่สะดวกและก็รวดเร็วใช่ไหมลูก สมัยเนี้ยเป็นทันสมัยใช่ไหมลูกมีโทรศัพท์มือถือนะคะส่วนมากนี่ก็จะใช้โทรศัพท์มือถือกันนะคะอย่างเมื่อก่อนนี้จะมีตู้โทรศัพท์ที่เป็นสาธารณะใช่ไหมลูกที่ติดอยู่บริเวณย่านชุมชนหน้าโรงเรียนหรือว่า ตามร้านค้าต่างๆที่เป็นตู้สูงๆอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ไม่ค่อยมีนะลูกเดี๋ยวนี้จะมีเป็นโทรศัพท์มือถือนะคะเพราะว่ามันทันสมัยสะดวกรวดเร็วนะคะ ต่อไป อีกบริการหนึ่งก็คือการเดินทางโดยรถประจำทางนะคะ การเดินทางโดยรถประจำทางเนี่ยจะเป็นเส้นทาง ทางบกนะคะอย่างเช่นรถบัสหรือว่ารถไฟนะคะ แล้วอีกทางหนึ่งก็คือทางทางน้ำทางน้ำก็คืออะไรลูกทางน้ำก็ใช้อะไรเป็นยานพาหนะเรือ นะคะและอีกทางก็คือทาง อากาศนะคะทางอากาศ ระบบการเดินทางรถประจำทางเนี่ยทางบกทางน้ำทางอากาศเนี่ยก็เป็นการ ช่วยให้เป็นไงลูกเดินทางโดยสะดวกประหยัดเวลาและก็รวดเร็วด้วยนะคะและก็อีกอย่างหนึ่งคือลดปัญหาการอะไรจราจรนะคะ ไม่ให้รถนี้เป็นไงลูกไม่ให้รถติดนะคะโดยเฉพาะในย่านที่ชุมชน นะคะอย่างเช่นในกรุงเทพอย่างเงี้ยเห็นไหมคะมันก็จะมี รถไฟฟ้านะคะเห็นไหมทางด่วน นะคะ เพื่อแก้ปัญหารถ ติดนะคะ ต่อไปในส่วนของแบบฝึกเนี่ยเดี๋ยวคุณครูเนี่ยจะให้ลูกทำนะคะเอาลูกเปิดหน้าที่แปดนะคะก็บอกว่านะคะ ติดปะภาพเครื่องสาธารณูปโภคนะคะอ่ะ ลูก ดูแล้วใช่ไหมลูกเครื่องสาธารณูปโภคเมื่อกี้คุณครูอธิบายให้ลูกฟังแล้วใช่ไหมคะอ่ะลูกติดปะหามาแล้วก็ติดปะให้สวยนะคะอ่ะเมื่อเสร็จแล้วก็เป็นไงคะ ฝึกเขียนชื่อ และชั้นด้วยนะคะ